Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแดงเนาะหลายๆเหรียญเนี่ยก็แดงนะแต่ก็ไม่ได้ลบเยอะอะไรนะลบสัก 0% 1% ถึง 3% ครับ Bitcoin ก็เริ่มที่จะขยับบวกขึ้นมาบ้างแล้วนะหลังจากที่เขาลงไปนะครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก 58,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว MACD ระดับ 3 วันเองเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่ายังไม่มีท่าทีว่าเขาเนี่ยจะคลอสกลับขึ้นมานะโอเคก็ยังดิ่งหัวลงอยู่นะครับก็ยังอยู่ใต้เส้นสีชมพูของ Bollinger Band เราอาจที่จะได้เห็นในส่วนของตัวการที่ Bitcoin ลงไปมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ เพราะว่าในเดือนกันยาหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วครับว่าเดือนกันยาเป็นเดือนที่ไม่ค่อยจะดีสำหรับในส่วนของตัวคริปโตเนาะ ทีนี้นะครับผมขอพามาอัปเดตในส่วนตัวการเผา Luna Classic ประจำเดือนของ Binance นะครับก็ได้มีการเผาไปเนาะเมื่อประมาณสิ้นเดือนที่ผ่านมาที่ 1,200 ล้าน Luna Classic นะครับก็ยังคงเผาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับพอเข้าใกล้ในส่วนของตัว Cz จะพ้นจากในส่วนของคุกออกมาถูกไหมครับก็ได้มีการเปรยๆออกมานะครับว่าชุมชนเนี่ยต้องการหรือว่า developer หรือว่าอาจจะมีนะในอนาคตเนาะเสนอขึ้นว่าอยากที่จะได้เห็นคุณ Cz Binance นะครับเข้ามาเป็นที่ปรึกษาของตัว Luna Classic แบบจริงๆจังๆเนาะอันนี้ก็อาจที่จะได้มีในส่วนของตัวข้อเสนอเกิดขึ้นมาในอนาคตก็ได้หรือว่า Cz เขาก็จะเข้ามาช่วยในส่วนของตัว Luna Classic ก็ได้ครับแต่ก็อาจจะมีการลงคะแนนเสียงก็อาจจะมีการแตกออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายอีกเช่นเคยนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราสามารถที่จะเห็นแล้วก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่าอาจที่จะไม่ได้ราบรื่นเนาะซึ่งถ้าเกิดว่า Cz เนี่ยเขาเข้ามาแน่นอนแล้วครับว่าการ KYC หรือว่าการทำอะไรให้มันถูกต้องเนาะเพื่อที่จะไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อกฎหมายในส่วนของตัวแต่ละประเทศของอเมริกาฝั่งเอเชียนั่นนี่นู่นเลยมันก็ต้องมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็การจะมอบหมายงานให้แต่ละคนหรือว่าแต่ละหน่วยงานไปรับทำเนี่ยการที่ได้รู้ว่าใครทำอะไรยังไงเนี่ยก็น่าที่จะต้องมีประโยชน์แล้วก็มีในส่วนของตัว แนวทางให้เราได้บริหารจัดการคนเนาะซึ่งถ้าเกิดว่า Cz เข้ามาเนี่ยการ KYC เนี่ยก็น่าจะจำเป็นแต่อาจที่จะไม่ถูกใจอาจที่จะมีการต่อต้านจากคนที่ไม่ต้องการจะ KYC อย่างนั้นก็ได้เนาะซึ่งสิ่งนี้เองครับมันก็เป็นอะไรที่เราคาดการณ์ได้เนาะซึ่งตอนนี้ชุมชนก็เริ่มที่จะมีเกินๆแล้วนะเพราะว่าทันทีที่ Cz ออกมาก็น่าที่จะมีอะไรพวกนี้ให้เราได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้โหวตว่าให้ Cz เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของ Luna Classic หรืออาจที่จะทำหน้าที่มากกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูก่อนหน้านะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในส่วนของตัว Luna Classic นะครับก็ได้มีการโอนออกไปนะโดยนะครับตั้งแต่ที่มันมีการ collapse หรือว่ามีการล่มละลายลงมานะครับในส่วนของตัว Alameda Research หรือ FTX เนี่ยที่เป็นคู่ค้ากันเนี่ยนะครับเขาก็ได้โอนในส่วนของตัว Luna Classic นะจาก Coinbase มายัง Binance ให้ในส่วนของตัวกระดานเทรดของ Cz เนาะระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 พฤษภานะครับแล้วก็เป็นจำนวนเงินประมาณสัก308 billion นะครับก็คือเป็นระดับล้านล้านเลยนะคือแบบเยอะมากนะครับ หลังจากนี้จะมีอะไรให้เราได้ดูได้ชมแล้วก็ได้ติดตามหรือเปล่าก็ถือได้เลยครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่น่าจะจับตาดูพอสมควรนะครับสำหรับเดือนที่ใครๆก็คิดว่ามันจะลงนะครับแต่จะเป็นการลงมาแล้วก็เป็นจุดสตาร์ทของตลาดกระทิงเหมือนทุกๆครั้งหรือเปล่าเพราะว่าไตรมาสที่ 3 ของทุกๆ ปีเราก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าไตรมาสที่ 3 มันจะไม่ค่อยดีสำหรับในส่วนของตัวโลกคริปโตอยู่แล้วถูกไหมครับมันจะไปดีในส่วนของตัวไตรมาสที่ 4 ก็คือหลังจากตุลาไปจนถึงธันวานั่นแหละครับคือมันค่อนข้างที่จะ moon เนาะ ทีนี้ผมก็ขอพามาดูในส่วนของตัวดีลระดับโลกที่น่าจับตาก็คือว่าเจ้า Apple แล้วก็ Nvidia เนาะเจรจาเข้าร่วมลงทุนในส่วนของตัว ChatGPT นะครับก็ถือได้เลยครับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Nvidia Apple เข้ามาซื้อหุ้นหรือเข้ามาลงทุนเกี่ยวกับในส่วนของตัว ChatGPT อะไรพวกนี้นะครับการที่จะเอาในส่วนของ ChatGPT AI พวกนี้ไปใช้ อาจจะส่งผลดีต่อเหรียญที่เป็น AI หรือว่าในส่วนของตัวอนาคตก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Worldcoin อะไรพวกนี้ครับที่เป็นในส่วนของตัวเหรียญที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้เนาะอาจจะได้เห็นในส่วนของตัว AI กลับมาบูมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งตามรายงานเขาระบุว่านะครับเป็นการร่วมลงทุนเป็นจำนวนเงินประมาณเท่าไหร่ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณสัก100,000ล้านดอลลาร์สหรัฐเห็นจะได้นะแต่นี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะ และนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะครับ เราจะได้เห็น AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น จะเห็นความเติบโตของ WorldCoin ของ ChatGPT หรือเหรียญที่เกี่ยวกับ AI พวกนี้มันขยายใหญ่โตมากขึ้น อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับคือในส่วนของตัว Real World Asset เนาะที่เป็นเหรียญที่เอามาใช้ในโลกของความเป็นจริงนะ ก็คือเจ้าตัว WorldCoin ก็เป็น Real World Asset เหมือนกันแหละ แล้วก็เป็นในส่วนของตัว เหรียญของ ChatGPT ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเด่นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของคุณไมเคิลเซเลอร์นะชี้ความสำเร็จของ Bitcoin นั้นเป็นไปตามกลยุทธ์นะมันไม่ใช่โชคช่วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่เขาใช้กลยุทธ์ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะในการวางแผนการลงทุน แล้วก็การพิจารณาอย่างวิเคราะห์อย่างรอบคอบเนาะซึ่งมันก็เป็นผลดีนะ ซึ่งผมเชื่อได้เลยครับว่าความสำเร็จของทุกคนนะที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคช่วยแต่มาจากความพยายามเนาะอาจที่จะพยายามแล้วได้เลย บางคนอาจจะต้องพยายามสัก10 ครั้ง หรือบางคนอาจที่จะวางแผนสักเป็นปีๆอะไรเงี้ยถึงจะประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายแล้ว มันมาจากความพยายามโดยการที่เราเนี่ยอย่างเช่นขนาดซื้อหวยเนี่ยบางทีอาจที่จะไม่ได้โชคถูกไหมครับอาจที่จะมาจากความพยายามบางคนซื้อตัวเลขเดิมๆซ้ำๆนะครับก็อาจจะถูกเหมือนกัน บางคนก็ต้องพึ่งโชค แต่การพึ่งโชคนั้นก็มาจากความพยายามของเราด้วยก็คือเราพยายามออกไปซื้อถูกไหมพยายามเสาะแสวงหาเลขเด่นอะไรอย่างนี้นะซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของตัว Bitcoin ก็ได้ลดลงมาอย่างมากเราก็ได้เห็นแล้วถูกไหมจากที่เขาขึ้นไป all time high ที่ประมาณสัก 73,000 ก็ถือได้ว่าการพุ่งขึ้นของ Bitcoin นะทำให้ในส่วนของตัวหุ้นหรือว่ากระตุ้นบริษัทต่างๆที่ถือ Bitcoin ไว้เนี่ยถือว่าเติบโตเป็นอย่างมากรวมไปถึงของตัว MicroStrategy ด้วยเนาะซึ่งนะครับของคุณ Michael Saylor เนี่ยก็ถือได้เลยว่าเป็นคนหนึ่งที่เก็บ Bitcoin แล้วก็ถือ Bitcoin ไว้เยอะมากเนาะซึ่งตอนนี้นะครับเขาถือว่าอยู่ประมาณสัก 220,000 ประมาณนั้นนะครับแต่ก็มีในส่วนของตัวการถือส่วนตัวแล้วก็การถือในส่วนของตัวบริษัทของเขาด้วยนะ และไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับที่เติบโตตอนนี้บลูมเบิร์กเขาก็ได้เปิดเผยรายงานออกมาว่าตู้ ATM Bitcoin ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 16 เท่าภายใน 2 ปีเลยนะ ก็ถือเลยครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเราได้ยินข่าวว่าตู้ ATM Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้ว เพราะว่าต้องถอดเก็บไปเนื่องจากว่าค่าธรรมเนียมที่มันแพงเสียเหลือเกินนะครับประมาณสัก 15%หรือ 20%ในการกดเงินออกมาเนาะซึ่งนะครับในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นน้อยแต่รู้สึกว่าตอนนี้ออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็กำลังที่จะบูมนะอาจคนอาจที่จะเอามาใช้ในส่วนของตัวการจับจ่ายใช้สอยหรือเปล่าเพราะว่าในเวลาเพียง 2 ปีเท่านั้นนะครับจำนวนตู้ ATM คริปโตในประเทศนี้นะพุ่งขึ้นนะครับจากประมาณสัก 73 เครื่องเนาะตอนนี้ไปเป็น 1,200 เครื่องแล้วซึ่งก็เพิ่มขึ้น 16 เท่าเลยนะอ่ะอันนี้ก็ถือเลยครับว่าเป็นการขยับขึ้นมา หรือว่านะครับตอนนี้คนเริ่มนิยมก็มาใช้ในส่วนของตัว ATM Bitcoin กันมากขึ้นแล้ว และก็อีกข่าวหนึ่งนะครับในส่วนของตัว Meta Planet นะครับก็จับมือกับตัว SBI นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นลงนามในข้อตกลงพันธะธุรกิจซื้อ Bitcoin นะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้ซื้อ Bitcoin ไปประมาณสัก 3-4 ครั้งแล้วถูกไหมแล้วก็จะมีการระดมทุนเข้ามาอีกนะซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการร่วมมือกันกับในส่วนของตัว SBI เข้ามาแล้วนะเพื่อที่จะ เติมเข้ามาในคลังของเขานะเพื่อให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่ง Meta Planet เนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งนะที่อยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็เขาก็ซื้อใช้กลยุทธ์เดียวกับในส่วนของตัว Michael Saylor เนาะได้มีการเก็บเข้ามาในพอร์ตและทำให้หุ้นของเขาเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของเขาที่เพิ่มเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ก็จับมือกับฝ่ายอื่นโอเค เราจะเห็นได้เลยครับว่าการที่บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มหันเข้ามาเก็บ Bitcoin เนี่ยเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วถูกไหมตอนแรกอาจจะเห็น Michael Saylor นะ MicroStrategy ต่อมานะครับมี MicroStrategy แห่งเอเชียคือ Meta Planet แล้วก็มีบริษัทต่างๆ ฝั่งแคนาดาอังกฤษ แล้วก็ในส่วนของตัวอิตาลีพวกนี้คือก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะโอเคครับตอนนี้บริษัทต่างๆ ถ้าเกิดว่าเริ่มยอมรับแล้วก็ใช้ Bitcoin มาแบบนี้มากขึ้น แน่นอนครับว่า Market Cap ของเขาเนี่ยน่าจะขยายได้มากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจที่จะเห็นราคาอยู่ประมาณเท่านี้ แต่อนาคตข้างหน้านะครับ เราอาจจะได้เห็นราคามากกว่านี้เป็นแสนเป็น 500,000หรือเป็นล้านก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัววิกฤตหรือโอกาสเนาะเพราะว่าตอนนี้แฮมดัชนีนะความกลัวและความโลภหรือ Fear and Greed Index นะครับก็ได้รวบรวมโซนความกลัวและความโลภมาภายใน 7 วันแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ครับเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันอยู่ที่ประมาณสัก 26 เนาะคือคนเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบที่จะบูมเข้ามาในส่วนของตัวคริปโตนะครับอ่ะแต่ทีนี้ครับในทุกๆวิกฤตมันก็มีโอกาสเนาะถ้าเกิดว่าตอนนี้ความกลัวเข้ามาราคามันตกต่ำนะครับ เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่เอาแล้วเราออกมาเลยดีกว่าเดี๋ยวรอให้มันตลาดมันดีแล้วค่อยกลับเข้ามา ตอนนี้ คนกลัวเราควรที่จะมาดูตลาดแล้วก็เข้ามาเก็บในจังหวะที่คนกลัวหรือเปล่า แล้วก็ตอนที่คนเขาเนี่ยรู้สึกว่าดีตลาดคริปโตมันดีมันบูมตอนนั้นเราควรจะขายให้คนที่เขาต้องการแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนเนาะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยบางทีการออกไปในตลาดก่อน มันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปสุดแค่ไหนนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละคนเลยนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวคุณ Elon musk นะครับก็ได้บอกใบ้ว่าอาจที่จะนำเจ้า Dogecoin กลับมาเป็นทางเลือกในการชำระสินค้าของตัว Tesla เนาะซึ่งสิ่งนี้ครับก็ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็รับเดี๋ยวก็ไม่รับเนาะซึ่งทุกครั้งที่ออกมามันก็มีจังหวะที่บวกนะครับแล้วก็พอบวกปุ๊บแป๊บเดียวมันก็ลงครับซึ่งคนก็รู้แล้วว่า Elon musk ค่อนข้างที่จะปั่นเนาะซึ่งบางครั้งบางทีนะครับบางทีถ้าเกิดว่านะเขาเลือกที่จะเอามันมาชำระเงิน แล้วก็สามารถซื้อสินค้าต่างๆของตัวเทสลาได้แบบจริงๆเนาะอาจที่จะบวกยาวก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตอนที่เขาเล่าข่าวหรือว่าเขาประกาศออกมา หรือว่าเขามีการกล่าวๆออกมาเนี่ยมันก็จะบวกขึ้นมาสัก 3% 5% สักระยะหนึ่งเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในปี 2022 หรือพวกนี้เขาก็เคยเกริ่นๆออกมา มันก็บวกขึ้นไป ซึ่งตอนนั้นเราเห็นได้เลยว่าตลาดมันแดงถูกไหมมันไม่มีข่าวอะไรแบบทำให้ตลาดมันเขียวเลย พอ Elon musk เปิดออกมาแบบนี้ปุ๊บตัว Dogecoin ก็เขียวก็เริ่มที่จะมีตลาดคึกคักขึ้นมาบ้างเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์เดียวกลยุทธ์เดิมอีกหรือเปล่านะครับที่ตอนนี้ตลาดมันแดงๆเนาะ Elon musk ก็เลยกลับมาโพสต์หรือว่าให้คำใบ้อะไรแบบนี้นะแต่ก็นั่นแหละครับเขาเคยรับแล้วอาจจะกลับมารับอีกรอบนึงก็เป็นได้นะซึ่ง Elon musk เนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วครับว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบ Dogecoin อยู่แล้วก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรครับถ้าเกิดว่าเขาจะรับออกมาแบบชำระเงินหรือว่าเอามาซื้ออะไรในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ของตัว Tesla จริงๆนะคือซื้อผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนของตัว Tesla นะอาจที่จะยังไม่สามารถที่จะซื้อเป็นคันๆได้เนาะถึงแม้ว่าอดีตครั้งก่อนๆนะเคยที่จะสามารถทำได้ตอนนี้อาจที่จะไม่ได้แบบเป็นแบบนั้นแล้วนะครับแต่อนาคตอาจจะกลับมารองรับอีกก็เป็นได้นะอันนี้คือภาพตัวอย่างที่นำให้เห็นนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Tesla มันก็มีหลายๆตัวนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ